ครับผมอ่าวันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่นิยมชมชอบในพระเครื่องของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พอดีวันนี้ผมมาทำคลิปนึงเป็นความรู้นะครับ <coughs> ผมได้เหรียญสองเหรียญนี้มา ซึ่งเหรียญนี้สองเหรียญนี้ มีความแตกต่างกัน เออเอ้ยสองเหรียญนี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผมขอพูดตรงๆเลยว่าเป็นเหรียญที่ไม่ดีนะครับ คือคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมเลยอยากจะทำเป็นความรู้นะถามว่าอ้าวรู้ว่าไม่ดีแล้วซื้อมาทำไม คือผมก็ต้องช่วยอุดหนุนนะนะบางทีผมได้ของดีจากน้องเขามาแล้วน้องเขาบอกว่าเออพี่หนูมีเหรียญนี้มาเจ้าเดิมที่ผมเคยได้มานะครับ ผมก็ช่วยซื้อแหละคราวนี้เขามีอยู่หลายเหรียญเขาก็ถามพี่มีอีกนะเอาไหมบอกไม่เอาแล้วครับให้คนอื่นก็เถอะแต่ผมก็ไม่อยากไปบอกน้องเขานะคือผมถือว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ เผื่อน้องเขารู้ผมก็ไม่อยากไป พูดให้เขาเสียกำลังใจนะครับถ้าเดี๋ยวอนาคตเผื่อเขามีของดีๆแล้วจะมาไม่ถึงผม ในของดีก็มีของไม่ดีในของไม่ดีก็อาจจะมีของดีอยู่บ้างนะครับอย่าเพิ่งไปตีคนค่าของคนนะว่าเขาเออมาหลอกลวงขายเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้เป็นถึงขนาดนั้นนะครับสองเหรียญเนี้ยผมขอบอกเลยว่าไปหล่อฉีดฉีดเหวี่ยงนี้ดีกว่าฉีดเหวี่ยง เป็นการฉีดเหวี่ยง ในการขึ้นหุ่นเทียนมานะครับเพื่อให้ความคมชัดความตึงของผิว ดูเหมือนพระแท้มากที่สุด เนี่ยน่ากลัวตรงนี้หล่อฉีด พระถ้าเกิดว่าเป็นพระพระฉีดนะครับ ถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยทำยาก เพราะว่าขนาดของเข็มถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นตำหนิชัดเจนแต่ถ้าเป็นรูปหล่อลอยองค์พวกนี้ ฉีดเข้าไปแล้วแต่งตะไบโอ้โห งานโคตรงานถ้าเกิดทำดีๆนะงานโคตรดีอ่ะจะบอกให้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะ เพื่อเป็นความรู้นะครับอ่ะลองดูนะครับ ลองดูกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบอุปกรณ์หน่อยผมลืมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ อ่ะมาแล้วครับคราวนี้ <coughs> ผมให้ท่านสังเกตตรงนี้ก่อนผมลืมบอกไปให้ท่านสังเกตตรงนี้ก่อนองค์นี้นะ องค์นี้นะ อ่ะองค์นี้นะ ให้ท่านสังเกตตรงนี้นะถ้าสังเกตตรงนี้นะถ้าสังเกตนะครับสังเกตให้ดีเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นรอยของเข็มที่จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับแล้วพอฉีดปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาพระเนี่ยที่ผ่านการเสียบเขาเรียกเขาเรียกว่าภาษาภาษาปัจจุบันนะ เออผมก็ไม่ไม่ค่อยกระแดะสาวภาษาโบราณเท่าไหร่อ่ะเสียบตรงนี้ไปนะแล้วปักเข้าไปในแท่น แล้วก็จะเหวี่ยง เขาจะเหวี่ยงเพื่อให้โลหะเนี่ยวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วถ้าเกิดบล็อกเขาดีนะถ้าบล็อกเขาดีนะภาพผิวพระเนี่ยจะชัดมากเลย มีมิติมาอ่ะคุณลองมองนี้ก่อนแล้วกัน เห็นไหมเห็นความคมชัดไหม เห็นกันไหมครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้หน่อย เห็นความคมชัดไหมครับ จากภาพเนี่ยผมถึงบอกว่าการทำถ่ายภาพมันเนี่ย มันบอกอะไรเราไม่ได้เยอะหรอกครับ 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 อ่ะลองดูนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู องค์เนี้ยตำหนิชัดเจนว่าหล่อเหวี่ยง องค์เนี้ยถ้าถ้าถ้าท่านดูไม่ดีเนี่ย ยังไงก็โดนองค์เนี้ย อ่ะลองดูนะ อ่ะ เห็นบัวดูสังเกตบัวตรงกลางไหมครับ ด้านล่างสองบัวเห็นไหม ท่านจะเห็นเป็นแท่งเห็นไหม ท่านจะเห็นเป็นแท่งเห็นไหม เป็นรอยของเข็มนะครับรอยของเข็ม เห็นไหมครับรอยของเข็ม รอเหวี่ยง เห็นไหมครับ สังเกตไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ แต่ท่านดูผิวพรรณวันนานะ สังเกตง่ายๆครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยลงกล้องอ่ะพระจะมีความคมนะ พระจะมีความคมนะ แต่พอลงกล้องลึกใกล้ๆเข้าไปอย่างเงี้ย ท่านจะเห็นถึงความเบลอของเขา ท่านจะเห็นถึงความเบลอเบลอของเขา ถ้าลองมองนะครับ อ่าใต้แขนใต้บัวก่อนที่จะเริ่มขึ้นมาเป็นบัวนะครับเขาจะมี การวิ่งของโลหะฐานล่างเนี่ยจะแน่นกว่าแล้วขึ้นมาข้างบน เห็นไหมครับขึ้นมาข้างบนแล้วความตึงของโลหะเนี่ยจะตึงผิวผิวผิวด้านหน้าสุดบนสุดครับจะตึง ตึงผิดสังเกตตึงมากอ่ะ ตึงมาก ถ้าถ่ายเป็นรูปมานะครับดูไม่รู้หรอกครับดูยาก แต่องค์เนี้ยผมผมรู้แล้วล่ะ น้องเขาก็เชียร์ให้ซื้ออยู่ผมก็ไม่เป็นไรอะครับผมพอแล้วดีกว่าให้คนอื่นเขาเก็บบ้าง คือบางคนเขาก็มีที่ผมผมไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากให้คนอื่นเขาเก็บพระเก๊กันนะแต่บางคนเขามีมุมแล้วเขาเอาไปตั้งหน้าร้านเขาเพื่อนั่นอะไรของเขาเงี้ยผมก็อืมนานาจิตตังอะครับ อ่ะคราวนี้ดูนะดูหลัง เห็นโลหะไหมครับ มันจะมีรอยรอยสัมผัสนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับรอยขีดข่วน พอรอยขีดข่วนเราจะเห็นได้ชัด แต่เวลาถ่ายมาเนี่ยกล้องของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับรอยขีดข่วนมันใหม่มันขึ้นมาเป็นโลหะใหม่ ขึ้นมาเป็นโลหะใหม่ เห็นไหมครับผมพยายามโฟกัสให้อยู่นะเห็นไหม เป็นเป็นพระที่ทำเก่านะครับทำให้ดูเหมือนเก่า เพราะในร่องความเก่าของเขาอ่ะมันมันไม่สัมพันธ์กับกับผิวผิววรรณะของพระด้านหน้า คนบอกว่ารอยตะไบนี้อาจจะเป็นรอยตะไบโบราณนะ แต่ผมคุยกับเพื่อนผมอะมันเหมือนตะไบเล็บอะมันเหมือนตะไบใหม่อะเห็นไหม ผมถึงบอกว่าเวลาท่านซื้อเนี่ยท่านหาท่านเช่าเนี่ย ผมอยากให้ท่านมองถึงความเป็นช่างนะครับความเป็นมืออาชีพนะ เขาเวลาเขาไม่เวลาเขาจะตะไบงานนะครับเขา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 จะไม่จิกอย่างนี้หรอกจึ๊ก จึ๊กจึ๊กเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเขาเขาจะเขาจะเก็บงานเนี่ยพระเนี่ยหลายองค์ นะครับหลายองค์เวลาจะตะไบเขาจะรูดไปเลย สมมุติช่างช่างคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเก็บงานนะนี่ด้านหน้านะเขาจะไม่เก็บงานจากหลังมาหน้าหรอกครับมันทำให้เนื้อมันจะทำให้หน้าพระไม่สวย ถ้าหน้าพระไม่สวยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโดนตำหนิเผลอๆจะเสียหายอาจจะถึงขั้นจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเขาด้วยเขาจะตะไบไปหลัง ปึ๊บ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 ตะไบไปหลังแล้วเก็บตะไบละเอียด เนี่ยแต่ถ้าตะไบเงี้ยจิก จิกจิกมันมันเหมือนจงใจอ่ะมันจงใจมันจงใจมากไปอ่ะ <laughs> มันจงใจมากไปแต่ผมก็ถือว่าผมก็ช่วยน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาขายพระผมถูกๆมาเยอะ เออไม่ไม่รู้ขายหลุดหรือหรือขายยังไงนะแต่ว่าเฮ้ยงั้นพระคุณที่ซื้อเขามาก็เก๊ ก็ผมเล่นพระของผมแนวนี้เนาะผมเล่นพระของผมแนวนี้ น้องเขามีพระแนวนี้เขาก็ส่งให้ผมผมชอบผมก็ซื้อ อ่าผมชอบผมก็ซื้อก็ในสากลเขาเขาที่เรียกกันว่าสากลเขาไม่รับอะ แต่พระที่ผมเล่นผมรับอะผมรับผมก็ซื้อ เนี่ยส่วนองค์นี้นะผมอุ้ยผมผมจะให้ท่านผมจะให้ทุกคนสังเกตนะครับ เห็นเห็นเส้นสังกติตรงนี้ไหมเห็นเส้นสังกติตรงนี้ไหม อ่ะเห็นเส้นสังกติตรงนี้ไหมผมจะให้ดูนะผมจะให้ดูเป็นความรู้นะ อ่ะลองดูไว้นะ ท่านเห็นเส้นสังกติไหม อ่ะดูบัวนะบางคนก็ดูวันนะโอ้ยเก่านี่ว่า ผิวอย่างนี้เก่าอ่ะมันแต่งเก่ากันได้เนี่ยถึงบอกว่าแต่งเก่าเห็นความเห็นความเบลอไหมหล่อโบราณมันก็ต้องเบลออย่างนี้แหละกระแสโลหะก็ต้องวิ่งแบบนี้แหละคุณดูให้ดีนะ คุณลองมองพระให้ดีนะ โดยเฉพาะเส้นสังกติ คุณลองเห็นคุณลองมองมุมเขานะ อืมกล้องก็ไม่ค่อยยอมโฟกัสให้ผมเท่าไหร่นะ ถ้าคุณรู้วิธีการสร้างอ่ะถ้าคุณรู้วิธีการสร้างอ่ะคุณก็พอจะเดาทางออกเห็นไหม เห็นไหม ความเบลอความเบลอในเส้นของเขานะครับ เนี่ย เออวันนี้เป็นไรกล้องเอ๋ยกล้องจ๋า กล้องจ๋าซูมให้ป๋าหน่อยนะจ๊ะ เออ อ่าโอเค ถ้าลองดูนะเวลาท่านเห็นนะในซอกเนี้ย ตามซอกตามมุมเนี่ย มันจะมีความหนาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาแหลม มันจะเป็นความหนามาก่อนแล้วค่อยมาแหลมเพราะเวลาเขาฉีดเนี่ยเวลาเขาแทงเข็มเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาฉีดโลหะเข้าไปอ่ะพอเขาเหวี่ยงอ่ะข้างในเนี่ยจะแน่นก่อนแน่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 นแล้วค่อยขึ้นมาตามตามบล็อกที่เขาทำเอาไว้ ผิวตรงเนี้ยมันจะดูเต็มจะดูแน่น มันจะดูเต็มจะดูแน่นแต่ที่ผมให้มองสังกติตรงเนี้ยพอเวลาลงกล้องแล้วเนี่ยคราบของโลหะเนี่ยเขาไหลจากบนลงล่างเขาไหลจากบนลงล่าง สังเกตไหมเนี่ยเขาไหลจากบนลงล่างท่านจะเห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ชม เห็นไหม เห็นไหม จะเป็นเหมือนคลื่นจะเป็นเหมือนคลื่นเห็นไหมครับ ซึ่งการแห้งของโลหะเนี่ยเวลาเขาเซตตัวเนี่ยถ้าเป็นหล่อโบราณอ่ะเขาเขาจะเทจากตูดช่อไปหาพระนะครับพระจะอยู่แนวนี้ พระจะอยู่แนวนี้ แล้วเขาจะทิ้งเอาไว้ให้โลหะเริ่มเซตได้ได้ที่เขาจะมีระยะเวลาของเขาเซตได้ที่ฉะนั้นพอพอเขาเสร็จปุ๊บเขาถึงจะมาตั้งช่อ และแกะแบบ อ่ะแกะแบบตัดแกะแบบออกมานะครับเพราะพระเนี่ยตั้งช่อแกะแบบเพราะว่าพระเขาได้เวลาแล้วเซตตัวแล้วโลหะเซตตัวแล้ว โลหะเซตตัวแล้วเขาก็จะมาแกะแบบแต่ถ้าเกิดเป็นหล่อเหวี่ยงอ่ะเขาจะเหวี่ยงไปใช่ไหมเขาจะให้อยู่แนวนี้นะ เขาจะให้อยู่แนวนี้นะแล้วแต่เขานะแล้วเหวี่ยง เหวี่ยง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 เสร็จปุ๊บพอเหวี่ยงเสร็จปุ๊บพอได้ที่ปุ๊บเขาก็จะหยุดคราวเนี้ยแบบพระเนี่ยอกจะนูนถูกไหมอกจะนูน ตรงนี้จะตรงนี้จะต่ำกว่าพอเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยโลหะพอมันวิ่งกันไปปุ๊บเนี่ยวิ่งไปวิ่งมามันจะเกิดอาการไหลของโลหะ มันไหลจากบนลงล่างมันเป็นไปไม่ได้ มันไหลจากบนลงล่างมันเป็นไปไม่ได้แล้วท่านดูตามซอกแขนนะท่านจะเห็นว่าท่านจะเห็นมวลของโลหะดูตามบัวนะ เห็นไหม กล้องไม่ชัดนะครับขอไปท่านเห็นไหมตามพื้นเหรียญเนี่ยจะมีความแน่นของโลหะ เห็นไหมแล้วค่อยขึ้นมาด้านหน้า คลิปนี้เป็นความรู้นะ แต่ผมเสียดายที่ภาพมันไม่ค่อยชัดท่านเห็นไหม เขาถึงบอกว่ามันจะมันจะตื้นมันจะเบลอกว่า มันจะตื้นมันจะเบลอกว่า มันจะตื้นมันจะเบลอกว่าท่านเห็นไหม มันดูเนี่ยมันดูเหมือนเก่านะเนี่ยเสร็จปุ๊บนะเขามาแต่งตะไบ เขามาแต่งตะไบ เห็นไหม เห็นไหมรอยก้านช่อมันจะไม่มีเห็นไหม รอยก้านช่อมันเนี่ยรอยรอยรอยต่อต่อช่อถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ย ผมโชคดีนะแฟนผมทำงานจิวเวลรี่ แฟนผมทำงานจิวเวลรี่ผมก็ถามว่าองค์เนี้ย มันเป็นได้ไหมภาษาแฟนผมเขาจะเรียกทางน้ำนะ เวลาเขาทำแบบมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเสียบทางน้ำเพื่อเทโลหะเข้าไป เพื่อเทโลหะเข้าไปเขาบอกเป็นไปได้ แต่ว่านั่นก็คือเป็นงานเสีย ก็คือเป็นงานเสียแต่งานเสียเนี่ยของโลหะโบราณอ่ะมันจะไม่มีทางแบบนี้เขาจะต่อตูดมาแค่นี้ ต่อตูดมาแค่นี้ทางน้ำ ต่อตูดมาแค่นี้เข้าใจไหมครับเขาจะทำมาปุ๊บเนี่ยแล้วต่อทางน้ำแค่นี้ ต่อทางน้ำแค่นี้เพื่อแล้วก็เทแล้วก็คว่ำลงไปแล้วเทให้โลหะไหลลงไป อ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบกับองค์องค์ของผมนะ เนี่ยท่านลองดูองค์องค์นี้ไม่ใช่นะองค์นี้ผมให้ดูเป็นวิทยาทานนะท่านเห็นไหม ท่านเห็นรอยเข็มไหม ทำไมถึงเรียกรอยเข็ม ทำไมถึงเรียกรอยเข็ม เห็นไหมตรงนี้จะใหญ่ เราไปเล็กมันเข็มฉีดยาหมูอะเข็มฉีดยาสัตว์อะเห็นไหม เข็มฉีดโลหะมันจะไปอย่างนี้เห็นไหม แล้วแต่งตะไบ เห็นไหมแล้วตรงเนี้ยจะมีความนูนกว่า จะมีความนูนกว่ามีความกลมถ้าสังเกตดูดีจะมีความกลมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมุมไหม เห็นไหม จะกลม เห็นไหม อืมเห็นไหมแล้วโลหะเนี่ยทำเก่าแล้วความแน่นของเขาเห็นไหมหัวเนี่ยจะแน่นและแหลม แหลม แหลมเห็นไหมแหลมมาก แน่นมากโลหะจะแน่นมาก เห็นไหม กระแสโลหะจะวิ่งมันแน่นมากเห็นไหม แน่นมาก พยายามทำหล่อประกบเห็นไหม ท่านเห็นไหม ประกบจะเป็นประกบสองชิ้นเห็นไหมเห็นไหมมีสองชิ้นเห็นไหม เห็นไหม มันเป็นการทำปลอมไหมครับเห็นไหมประกบบล็อกประกบหลังนะมันหลุดมาตรงนี้แล้วมันหลุดมาตรงนี้แล้ว มันคือการทำปลอมในหุ่นเทียน อันเนี้ยเขาเรียกว่าเก๊ทำเก๊ให้เหมือนเก่า เห็นไหมแต่มันคือเก๊สมัยใหม่เซียนส่วนใหญ่จะกลัวเก๊สมัยใหม่เห็นไหมท่านเห็นความตื้นของบัวไหมท่านเห็นความตื้นขององค์ไหม ความหนาของโลหะน่ะมันจะมันจะเป็นชั้นๆขึ้นไปข้างบน มันจะเป็นชั้นๆขึ้นไปเพราะการเหวี่ยงของโลหะมันจะวิ่งมาข้างบนหัวนี่ก่อน แล้วพอมันแน่นปุ๊บเนี่ยมันจะแน่นไปเรื่อยๆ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 แล้วแน่นขึ้นมาข้างบน ผมจะเทียบไปดูของผมนะครับองค์ของผมนะ ที่ผมบอกว่าผมเคยทำความสะอาดผิว ท่านดูผิวพรรณนะ ท่านดูความหนานะเห็นไหมของผมบาง ของผมบาง บางกว่าเยอะบางกว่าเยอะ เห็นไหม แต่ท่านดูรอยบัวนะ พระสมัยนี้นะครับให้ท่านดูนะ คนไม่เข้าใจก็มาถามผมเหมือนกันนะขณะเพื่อนผมก็มาถามนะเฮ้ยหล่อฉีดมันเป็นไงวะให้คุณลองหาครับคุณลองคุณลองหารอยเข็ม เนี่ยยิ่งเป็นพระหล่อโบราณนะถึงบอกว่าดูง่ายเห็นไหมเพราะพระท่านจะบางยิ่งเป็นหล่อประกบพระโบราณนะพระท่านจะบาง รอยฉีดเนี่ยรอยเข็มท่านหาเป็นรูอ่ะเป็นรูเนี่ยหาไม่ได้หาเป็นรูเนี่ยไม่มีเห็นไหม พอฉีดเข้าไปเข็มเขาต้องเบอร์ใหญ่นะเขาจะมีเบอร์เฉพาะของเขานะ จิ้มเข้าไป ถ้าเกิดเป็นงานละเอียดอ่ะเขาจะจิ้มอ่ะอาจจะมีถึงสามเข็ม อาจจะมีถึงสามเข็มแต่ถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยงานอย่างเงี้ยเข็มเดียวก็อยู่ พอจิ้มหลายเข็มไม่ได้ ถ้าจิ้มหลายเข็มมางานเสียหมด ทำไม่ได้ จิ้มหลายเข็มมาทำงานไม่ได้นะครับเป็นวิทยาทานกันนะเป็นความรู้กันนะ แต่ถ้าเป็นพระหล่อโบราณอ่ะพระเทหล่อโบราณอ่ะเขาจิ้มที่ตูดไปอ่ะแบบเทเบ้าครับจิ้มตูดไปปุ๊บเนี่ย พระที่หล่อประกบเป็นองค์นะเป็นองค์ไม่ใช่ขึ้นช่อนะเจ็บประกบตูดเนี่ยแล้วจิ้มเข้าไปพอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาแล้วแล้วคราวนี้ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเขาแต่งตะไบอีกที คุณดูไม่ออกหรอก แต่ให้คุณสังเกตนะอย่าอย่าไปวัดกับพระพวกนี้นะครับถ้ามีรอยหลุมจิ้มเนี่ยบางคนนะนะผมเห็นเขาทำคลิปนะอ๋อมันเกิดจากพระที่หลุดจากช่อครับแล้วเขาเอาไม้ไปดามมาไว้แล้วเสียบเสียบไปในช่อจะดามทำไม ไม่รู้นะเขาอาจจะดามก็ได้ผมไม่มีความรู้เรื่องตรงนั้นลึกๆนะ แต่ถ้าผมเป็นผู้เอ่อคนเช่าคนสะสมอะผมไม่เอา ผมไม่เอาแต่องค์เนี้ยผมช่วยน้องเขาเพราะผมได้พระน้องเขามาเยอะเยอะจริงๆแล้วก็อืมอยากผมบอกว่าอยากให้ทุกคนมีรายได้กันนะเนาะ อืมใครบางทีบางคนก็อาจจะชอบก็ได้ เขาบอกว่าเนี่ยมีคนมาถามหาเขาเยอะก็ก็ก็ยินดีครับก็ยินดีครับ ถึงบอกว่าคุณรับข้อมูลมาจากทางไหนคุณก็ต้องฟังข้อมูลจากทางนั้นอ่า แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาผมได้มาใหม่แล้วได้มาใหม่แล้วพระอ่าเจ้าสัวเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านชมว่าพระจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอให้คุณหลวงพ่อหลวงปู่บุญนะครับปกปักรักษานะทำมาหากินก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ